ทานกระจาค่ะจาค้าคือการให้อะ่ะแต่ทานมันให้แบบหวังผลเวลาให้ทานเนี่ยมันยังหวังอยู่ว่าจะได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาใจมันยังเป็นมวทินอ่ะพูดง่ายแต่การจาค้านเนี่ยต้องไม่หวังดังนั้นจาค้านเนี่ยไม่งา่ายมันยากมันต้องอาศัยการฝึกซ้ําๆอะฝึกแล้วบางทีก็ยังทาไม่ได้ดซ้ำนะเพราะอะไรมันยังติดอยู่อ่ะติดการนึกถึงอ่ะ มันยังติดการยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องได้อะให้ไปแล้วมันอยากได้อะไรตอบแทนกลับือมันยังนึกถึงอยู่ว่าเออยอย่างน้อยให้ไปเขาก็จะได้มีการใช้ตัวนี้เนาะเออให้อันนี้เข้าไปมันเกิดประโยชน์ต่อเขาเนาะเขาคงมีความสุขกับการใช้สิ่งนี้มันยังคาดหวังหน่ว่บาคาดหวังให้เขามีความสุขแต่การให้โดยการจาคะมันตั้งเจตนาตัวเดียวตั้งเจตนาว่าไม่หวังอะไรเลยไม่หวังว่าเขาเอาไปใช้แล้วจะเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ไม่สนใจเราอยากให้แล้วตั้งเจตนาตัวเดียวว่าเราให้เพราะตัดความเป็นตัวเป็นตนที่เรา ไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อเราการให้นี้ยังประโยชน์อัตภาพของการละความขี้เหนียวอันนี้รู้สึกให้ได้ยากจังเลยอะ่ะแล้วก็มองไปคนนั้นแบนบมันลำบากจริงป่าววะเพออันนี้มันไปขอเป็นประโยชน์ถ้าไปให้คนอื่นเป็นประโยชน์น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ปันหาเกิดแล้วมันหัวไอคนนี้แต่อย่าเอาไปให้คนอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้เอาว่าให้แล้วกันก็เลยตัดมันขี้เหนียวจังเลยให้ไปดีกว่าให้เลยแล้วเดินหนีไปเลยไม่คิดอะไรเราแค่ตัดความเป็นตัวเองออกเนี่ยเรียกว่าจากะแต่การให้ทานเออระหว่างเนาะว่า อ่าไปนะขอให้มี่ความสุขกเยอะนะขอให้ตรงนี้ไปเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์กับพี่มากเลยเลยให้เนี่ยอันนี้หวังผลแล้วหวังผลให้เกิดประโยชน์ต่อไอคนนี้จิตนิดเดียวเห็นป่ะแต่มันเป็นแค่ฐานคือการให้ไอที่มีผลน้อยเลยนะแต่ตัดนิดเดียวฉันตั้งเจตนานละความตริยขี้เหนียวไม่คิดไม่คิดอะไรนอกจากคิดตัวเดียวคือฉันให้เพราะฉันต้องการสละความเป็นตัวเปวน็นตนมารู้สึกห่วงอ่ะดังนั้นมันหวงแล้วฉันไม่อยากมีความห่วงกันตรงนี้นั้นให้เลยแล้วการสละออกไปเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเขา การให้ทานเราให้เพื่ออะไรโดยมากเราให้เพื่อชาวบ้านเราสละทรัพเพื่ออะไรสมมุติเราเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากเราบริจาคน้ําท่วมเราบริจาคเพราะอะไรสงสารเราอยากช่วยเขาให้เขารอดพ้นเดี่ยหวังผลวังผล เนี่ยการให้ฐานได้น้อยมากแต่เราเห็นเขากำลังตกทุกข์ได้ยากไม่ต้องคิดเลยว่าเราให้เพราะเราอยากเห็นเขารอดพ้นเพราะถ้าเราช่วยมันมีโอกาสในการรอดพ้นอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันได้ของมันโดยปริยายอยู่แล้วถ้าเราสละเงินจานวนนี้มันใช้ได้แน่นอนคําถามคือเมื่อสละมาได้ใช้แน่นอนเราจะไปนึกถึงบัตรทำไมในเมื่อไอ้ตัวนั้นมันได้ผลอยู่แล้วจึงต้องตัดไอ้ตัวผลเนี้ยทิ้งไปจากความคิดเลยความคิดที่มันมันยังไม่ได้ตอนนี้คืออะไรความคิดของการละความตรณี ไอ้ตัวนี้มันยังไม่เกิดดังนั้นต้องปรุงแต่งให้เกิดดังนั้นการที่เราจะจารค้าเนี่ยต้องปรุงแต่งจิตบริหารจิตบริหารจิตให้เกาะอยู่ในกุศลว่าเราให้เพราะเราต้องสละให้สละให้เพราะเรารู้สึกห่วงอ่ะไม่อยากให้สมมติทำบุญสักร้อยนึงแล้วกันแล้วมันเกิดว่า,วาเรามีตั้งเยอะทําไมให้แค่ร้อยเดียววะมันเริ่มเกิดความห่วงไงถ้าเราให้พันหนึ่งพันหนึ่งเยอะไปวะมันเยอะไปปะว่าเนี่ยมันเริ่มห่วงแล้วตันหนีมันเกิด เอาวัดตัดใจให้แล้วกันอย่าน้อยสละความตนีของตัวเองให้ไปเลยไมไ่คิดถึงเรื่องว่าเขาจะเอาไปทำ,ทำอะไรไม่ทําอะไรแค่นี้ผลมากอันนี้สม่มากเลยอันนี้ถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองได้ไอตัวเนี้ยมันลึกมันละเอียดมันต้องฝึกซ้ําๆฝึกซ้ําๆฝึกซ้ําๆจนเกิดความเคยชินเวลาจะจะถวายเงินนะอาจจะต้องคิดเท่าไหร่ถึงจะพอวะเราก็เริ่มปงแต่งละให้มากเกินไปมันเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองปะวะถ้าให้แล้วไม่เบียดเบียนตัวเองหรือมันเบียดเบียนวะ เรายังมีอยู่ก็ยังหาได้หาได้แล้วมันจะให้ถ้าให้เยอะอู้แต่มันเยอะจังเลยไม่เคยให้เยอะขนาดนี้เอาแล้วมันเริ่มคิดมันคิดไม่เลิกเลยนะมันคิดอยู่นะจะโอนแล้วนะเยอะไปวะลดรถสูนลงหน่อยแล้วกันเอ๊หรือว่ามันจะคิดอยู่อย่างเงี้ยมันวนอยู่ที่เดิมอ่ะมันจะหมุนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบกว่าเอาวะมันก็จะใต้จิตนาขึ้นมาสติมันเริ่มกลับขึ้นมาแล้วเมื่อกี้มันเพลินไง สติมันเริ่มดูแล้วว่าขนาดนี้กาลังห่วงนะมันกาลังมีอัตราตัวตนมันกำลังมีการห่วงกล้ามมันกำลังมีการขวางต่อการเกิดกุศลของตนเราเห็นความขี้เหนียวของตัวเองแล้วโอเคไม่ได้ลำบากตัดเลยเพื่อตัดความขี้เหนียวในใจหรือปวกเพิ่มเพื่ออีกนิดนึงก็ได้เพื่อสลักความคิดออกค่อยๆสุดทีละนิดอย่างเงี้ยสลักออกสลักออกสลักออก,ออกแต่มันไม่ได้สลักเฉะพาะเรื่องของการบริจาคอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์สอนตอนแรกว่าสลักใจทิ้งก็ได้ สละความรู้สึกอยากจะด่าเขาอ่ะนี่ก็เรียกว่าจาคะเหมือนกันอะไรก็ตามที่มันให้ได้ยากะปากมันอยากกระดานแล้วเกินอ่ะมันอยากกระดาแต่มันมันต้องไม่ด่ามันต้องบังคับตัวเองไว้นี่ก็จาคะเพราะนการจาคะมันจาคะที่มโนก็ได้คือใจก็ได้กายกรรมก็ได้วจีกรรมก็ได้แต่การให้ทานเนี่ยมันให้ทานได้เฉพาะของไงมันต้องมีการสละเงินสละทองเพราะนการจาคะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยใจก็จาคะได้จาคะได้ตั้งแต่มโนกรรม ไปยืนล้างจานให้เขาน่ก็เียว่าจาคะสละเวลาตัวเองอ่ะโอ้ยฉันมือไม้สวยทาเล็บตั้งเยอะแยะฟุ้งฟีมากเลยไปทาเล็บมาตั้งเยอะแล้วไม่มีคนล้างจานอ่ะเราเลยว่าเอาไปดีวะโอ้เล็บเพิ่งทาเอาไปจาคาละกันละความขี้เหนียวของตัวเองสละตัดอัตราตัวตนตัวเองหน่อยเราก็เลยละอัตราตัวตัวด้วยการเดินไปล้างจานทิ้งความสวยความงามของตัวเองนี่สละความงามของตัวเองโดยละความตันดีในความงามของตน ไม่หวังอะไรตอบแทนมาใครจะเห็นไม่เห็นไม่สนใจเพราะฉันต้องการตัดที่ตัวนเขาเองเพื่อละทิ้งความเป็นอัตตาตัวตนของตัวเองเห็นไหมมันถอนความเป็นตัวเป็นตนมันถอนความสวยความงามมันถอนความยึดมั่นถือมั่นจึงเรียกว่าจาคะแล้วมันได้ถึงความเป็นอนาคามีเลยนะได้ความเป็นอรรยบุคคลเลยนะมันไม่ใช่ว่าการให้ทั่วไปทานจึงได้ต่ำไงได้น้อยมากเพราะมันให้เว้เฉยแล้วก็หวังไปตามปกติแต่อจาคะมันละเอียดลึกซึ้งกว่าน <po ั้นมาก นี่แหละคือผลของจาคาทำให้ได้นะค่อยๆฝึกไปทีละนิด